ต่ายเป็นพัสลิคุณนะคะต่ายมีผลิตภัณฑ์ราคาน่ารักน่ารักมาแนะนำนะคะ แต่ก็จะใกล้เลข6แล้ว กระฝ้าจุดด่างดำของต่ายนี่มีมาตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะบริเวณร่องแก้ม ช่วงนี้นะคะ แล้วก็หน้าผาก ต่ายก็เลยต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ จัดการปัญหาตรงนั้นโดยตรง แต่ว่าการเลือกเนี่ยนะคะจำเป็นมากนะคะ วันนี้ค่ะ แต่ขอแนะนำตัวนี้ค่ะ นิสิตเซรั่มค่ะ คุณภาพแน่นๆ ราคาก็น่ารักด้วยค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ต่ายเลือกใช้แล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณภาพเขาแน่นแน่นจริงๆ และปกติเนี่ยเวลาเราเจอเซรั่มเนี่ยมันจะเป็นสีใสๆใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้นะคะเขาสีขาวเข้มข้นค่ะ ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยแต่รู้สึกได้เลยนะคะว่า เข้มข้นจริงๆค่ะ ดูสิคะ เห็นไหมคะ เห็นความเข้มข้นของเขาไหมคะ สีขาว ขาวข้นบริสุทธิ์มากเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นความซึมหรือยังคะ แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าไม่มีกลิ่นน้ำหอมหรือพาราเบนค่ะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ แบบต่ายเนี่ยแต่ต้องถ่ายละคร เจอแดด เจอไฟเป็นเวลานานๆ หรือชอบจัดสวนอย่างเงี้ย ฝ้ากระมาแน่นอนค่ะ แต่บอกได้เลยว่า นิสิตเซรั่มตอบโจทย์ค่ะ ใช้แล้วรู้สึกได้เลยนะคะว่าจางลงผิวของเราแข็งแรงชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ ความลับของสาว 2000 ปีคือ การเลือกค่ะ ลองเลือกใช้ นิสิตเซรั่มค่ะ